ท่านที่เข้ามารับฟังขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานแล้วกล่าวคำว่าสาธุ ขอให้ดวงดาวพลิกฟื้นชีวิตของข้าพเจ้าด้วยเถิด แล้วตามด้วยวันเดือนปีเกิดและชื่อเล่นค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงผู้ที่เกิดวันศุกร์ประจำวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกหก ที่จะถึงนี้ ดวงดาวอยากจะบอก อยากจะเตือนสิ่งใด ขอให้ท่านตั้งใจฟังอย่างมีสติ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เป็นคนเจ้าสำอาง ละเมียดละไม ซื่อตรง ซื่อสัตย์ เป็นคนรักสวยรักงาม มีระเบียบ มีความรอบรู้ ฉลาด แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่ง ชอบเดินทางท่องเที่ยว รักธรรมชาติ ศิลปะ และดนตรี มาดูกันว่าดวงชะตาของคนที่เกิดวันศุกร์ประจำวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมพร้อมๆกันนะคะ ดวงการงานมีเกณฑ์ทำงานแบบปิดทองหลังพระ แม้ว่าจะทำงานแบบทุ่มสุดตัว แต่สุดท้ายผลลัพธ์ก็เท่าเดิม พนักงานประจำอาจถูกมองข้าม เจ้านายไม่เห็นผลงาน คนทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้อาจเงียบๆ รู้สึกท้อบ้าง ต้องหมั่นกระตุ้นตัวเองบ้างนะคะ สำหรับดวงการเงินมีเกณฑ์ถูกเอารัดเอาเปรียบ เพราะความใจดี การเสี่ยงควรงดค่ะ ดวงความรัก คนมีคู่ ต่างคนต่างช่วยกันหลายๆเรื่อง คนโสดมีเกณฑ์ได้พบรัก หรือบางทีอาจจะเป็นคนใกล้ๆคุณก็ได้ ต้องหมั่นเอาใจ และหมั่นทักทาย หมั่นส่งข้าวส่งน้ำ จะเป็นผลดีนะคะ สำหรับดวงสุขภาพ ช่วงนี้สุขภาพไม่น่ากังวลค่ะ ถือว่าสุขภาพดีมากๆ สีนำโชค ได้แก่สีเขียว สีชมพู ส่วนสีที่เป็นกาลกินี ควรหลีกเลี่ยง ได้แก่สีเขียวแก่นะคะ สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านมีสติในการดำรงชีวิต คิดสิ่งใด หวังสิ่งใด ขอให้ดวงดาวจงประทานแก่ท่าน ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆ ตลอดปีและตลอดไป หากท่านประสงค์จะทำบุญ ขอเพียงท่านกดถูกใจ และกดแชร์หนึ่งครั้ง ก็เปรียบเสมือนท่านได้ทำบุญใหญ่แล้วนะ สาธุค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ขอฝากทุกท่าน กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่าน สำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ